สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราชื่อว่า Chip and Rip ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์หรูรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าตื่นเต้น วันนี้เรามีรถกระบะที่หลายคนรอคอยมาแนะนำกัน นั่นคือ Nissan Frontier Pro ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจด และมาพร้อมความล้ำสมัยทั้งภายในและภายนอก รวมถึงเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมสมกับเป็นรถกระบะระดับพรีเมียมแห่งอนาคต 2025 Nissan Frontier Pro เป็นรถกระบะที่มีความลงตัวทั้งในเรื่องความแข็งแกร่ง ความหรูหราและการใช้งานที่หลากหลายถูกพัฒนาขึ้นสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไม่เพียงแต่ใช้งานได้ดีเท่านั้น แต่ยังต้องโดดเด่นบนท้องถนนมีสไตล์และสะท้อนบุคลิกของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน การออกแบบด้านหน้านั้นดุดันและทันสมัย ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมฝากระโปรงหน้าเน้นเส้นสายที่แข็งแกร่ง และกันชนที่ดูสปอร์ตมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Frontier Pro ดูมีพลังและมั่นใจในทุกมุมมอง มาที่ด้านข้างของตัวรถตัวถังมีความสูงโปร่งและเส้นสายที่ลื่นไหลจากหน้ารถไปยังด้านท้าย การใช้สีเงินเมทัลลิกแบบเงามันวาวทำให้รถดูทันสมัยและหรูหราขอบหน้าต่างตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ประตูและมือจับถูกออกแบบให้เข้ากับตัวถังรถอย่างกลมกลืน และยังมีกาบข้างสีดำเงาที่ตัดกับสีเงินของตัวรถได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองหรือออกนอกถนน ด้านท้ายของ Frontier Pro ปี 2025 ก็ยังคงความดุดันด้วยไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ล้ำสมัยกันชนหลังแข็งแรงพร้อมบันไดข้างสำหรับปีนขึ้นลงได้ง่ายขึ้น ฝาท้ายมีโลโก้ Nissan แบบใหม่พร้อมกล้องถอยและเซ็นเซอร์รอบคัน เพิ่มความปลอดภัยเวลาจอดหรือถอยหลัง ระบบไฟท้ายยังมีแถบไฟวิ่งเพื่อเพิ่มความโดดเด่นตอนกลางคืนอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ 2025 Nissan Frontier Pro ถือเป็นจุดที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง เพราะไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดา แต่เป็นห้องโดยสารที่เน้นความหรูหรา ทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กลางคอนโซลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและผู้โดยสาร ด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร และยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย วัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน ทั้งหนังแท้แผงตกแต่งลายไม้และเมทัลลิกผสมผสานกันได้อย่างลงตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่ หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งความเร็วระบบนำทางหรือสถานะของระบบช่วยเหลือต่างๆ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา มาพร้อมช่องชาร์จไฟทั้งแบบ USB-C และ Wireless Charger ทางด้านสมรรถนะ Nissan Frontier Pro 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.8 ลิตรกำลังสูงสุดประมาณ 310 แรงม้าแรงบิด 381 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือปีนเขา Frontier Pro สามารถจัดการได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างใหม่ปรับปรุงให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนปกติ และยังมีความแข็งแกร่งเวลาลุยทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยกลับเลน ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้าและกล้อง 360 องศาที่ให้มุมมองรอบคันแบบชัดเจน เหมาะสำหรับการจอดหรือขับในที่แคบ Frontier Pro ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการ เช่นโหมดประหยัด โหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรดพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลื่นไถลที่เหมาะสำหรับเส้นทางสมบุกสมบัน นอกจากนี้ยังสามารถลากจูงน้ำหนักได้มากกว่า 3,000 กิโลกรัม ซึ่งตอบโจทย์ทั้งเรื่องงานและการเดินทางได้อย่างครบถ้วน ในเรื่องราคานั้น Nissan Frontier Pro 2025 มีราคาจำหน่ายในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 48,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก หากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย คาดว่าราคาอาจอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 ถึง 2,100,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความแข็งแกร่งและความหรูหราที่รถคันนี้มอบให้ โดยสรุปแล้ว 2025 Nissan Frontier Pro คันนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มากกว่าการใช้งานทั่วไป ต้องการความล้ำความหรูและความแกร่งในคันเดียวกันเป็นรถที่ให้ภาพลักษณ์ผู้นำทันสมัย และสามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งในชีวิตประจำวันการทำงานหรือการเดินทางผจญภัย หากคุณชื่นชอบรถกระบะที่แตกต่าง มีสไตล์และมาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Frontier Pro ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Frontier Pro รุ่นใหม่นี้ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Shift and Drift ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ